ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดวันนี้คนวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็มีแพ็คนักเตะเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ามีใครกันบ้างในการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนเมื่อเข้าเกมมาคนก็จะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นรูปภาพของตำนานแพ็คใหม่คนหรือว่าแพ็คของ English League Guardian นะครับเป็นแนวรับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนก็คือเป็นสามตำนานเลยด้วยกันนะครับ ก่อนนี้คือในส่วนของ login bonus นะครับก็มีการแจกฟรีหรือว่ารับฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็เรามาไล่เรียงทางฝั่งของสิ่งที่เข้ามาใหม่กันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่แพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคนก็สำหรับแพ็ควันนี้นะครับมีเพิ่มเข้ามาตามนี้ทุกคนเป็นแพ็คตำนานของ อังกฤษลีกทุกคนหรือว่าแนวรับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็นำทัพโดยชาเบียลอนโซนั่นคนเดนิสเออร์วินนะครับและก็เชกิเวนนะครับและแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีเพิ่มเติมอีกนักเตะไฮไลท์แปดคนเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาริซอนเวเกอร์นะครับคายวอลเกอร์สเวนบอตแมนกันทุกคน โอเรนโดซินเซนโกอะไรประมาณนี้นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่วันนี้นะทุกคนก็เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามตำนานแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีกแปดคนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมก็คือทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับก็มาไล่เรียงแล้วกันนะครับว่ามีอีเวนต์ไหนกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่อีเวนต์แรกคนเป็นทางฝั่งของทัวร์อีเวนต์นะครับวันนี้ก็เป็นการแจกฟรีไอเทม up skill หรือ skill training กันเหมือนเดิมนะครับก็มีการแจกฟรีกันทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน จี พี นะทุกคนเลยก็ไอเทม up skill หรือ skill training นะครับ และต่อมาคือ Challenge Event นะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรีไอเทม up level ทุกคนหรือว่าไอเทม up skill นะครับแล้วก็การแจกทองฟรีเพิ่มเติมอีกห้าสิบทองนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันนี้นะครับก็หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยเลยกันนะครับว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ